สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 กันครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ 40.9 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง และเมื่อวานนี้ก็มีรายงานฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 3.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ
จากผลการตรวจอากาศเมื่อวานนี้นะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิสูงสุดในภาคเหนือนะครับอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับอุณหภูมิสูงสุดวัดได้
พูดตามเขา จากสภาพอากาศจาก
40.9 องศานะครับผม สำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับผม บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็มีอากาศร้อนจัดเป็นบางพื้นที่ครับผมประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาปกคลุมนะครับทำให้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งนะครับผมในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าภาคเหนือนี่ครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับแล้วก็อาจมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ ทางด้านตะวันออกของภาคนะครับผมสำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับฝนส่วนใหญ่นี่อยู่ทางซีกตะวันตกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทางซีกตะวันออกนะครับผมในวันพรุ่งนี้ปริมาณฝนนี่ก็จะลดลงไปครับในภาคเหนือนี่แทบจะไม่มีเลยครับผมครับ สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-40 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 20-23 องศา สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 38-40 องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24-26 องศาครับ สำหรับค่าการระบายอากาศนะครับผมจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือของเราครับค่าการระบายอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงดีมากครับผม แล้วก็มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผมในช่วงวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ครับทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะพัดพาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ย มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองนะครับผมฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกได้เป็นบางพื้นที่นะครับผม
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยในช่วงวันที่ 29 มีนาคม ถึง 1 เมษายน ภาคเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝน ฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน